สวัสดีครับ อยู่กันในเกม MapleStory N MapleStory Universe กันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค ตอนนี้ก็ มาทำ quest ของเมืองนี้อยู่นะครับ เป็นเมือง เป็นปราสาทเนาะ ปราสาท Mushroom Castle นะครับ อันนี้ต้องล่าตัวนี้ 50 ตัว จากวันก่อนๆนะครับ ใช้ ปุ่มไม่ค่อยคล่องนะ ตอนนี้ก็พอเริ่มได้นะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบเชี่ยวชาญมากขนาดนั้นนะครับ โอเค นี่ก็ยังอยู่ การ เล่นเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้เลเวล 63 นะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ ช่วงกลางวัน นะครับ ต้องบอกไม่ได้เล่นเลยดีกว่า เพราะว่า ช่วงวันช่วงทำงานนะครับ ผมอาจจะเป็นสไตล์แบบ พนักงานออฟฟิศนะครับ ก็ถ้าใคร เป็นเหมือนกันนะครับ ก็ มาดูคลิปนี้ได้เนาะ หัวอกเดียวกันครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับ จะมาเล่นช่วง ดึกๆแบบนี้ แต่เล่นไม่เยอะด้วยนะครับ วันหนึ่งเล่นแค่แบบ อาจจะวันละสัก 2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวนะ ผมครบแล้วนี่ ครบแล้วเดี๋ยวไปส่ง quest ก่อน แต่ โดดมันเลย จริงๆมันมีอันนึงนะ ก่อนที่จะทำ quest อันเนี้ย มันจะมี quest ถ่ายรูปอ่ะ ผมเสียดายมากเลย ที่แบบ ไม่ได้อัด ไว้นะครับ ผมว่าตรงนั้นมาทำคอนเทนต์ได้เลยนะครับ น่าจะมีคนที่อาจจะแบบ ไม่ได้ หรือหาไม่เจออีก หลายจุดนะ หนึ่งในนั้นมันอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ จุดถ่ายรูป ต้องอ่านดีๆนะ เกมนี้คือต้องเน้นอ่าน เน้นแบบทำ quest นะครับ เน้นแบบเนื้อเรื่องอะไรเยอะๆเนี่ย จริงๆผมยอมรับนะว่า หลายๆครั้งไม่ได้อ่าน โอ้ แป๊บนึงครับ คือเมื่อกี้โทษทีมันค้าง เพราะว่าผมอัดหน้าจอไปด้วย แล้วก็ พอดีก่อนหน้านี้เนี่ย คอมมีปัญหานะครับ แล้วผม ไม่ได้กด restart แล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ มันก็เลยแบบ พอไม่ได้เข้าใหม่มันจะมีปัญหาเนี่ย กระตุกกระตุก เวลาเข้าเกมแต่ละทีเนี่ยมันใช้เวลามากเลยครับ เพราะว่าผม มันล็อกอินผ่าน Trezor ด้วยเนาะ ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ จริงๆ ถามว่า ถ้าเทียบกับคนที่เขาเล่น Closed Beta รู้สึกยังไงก็ ก็ต้องเข้าใจครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะต้องบอกว่า คนที่เขาเล่นช่วง Closed Beta น่ะ เขาเล่นแบบ เขาเล่นลืมเลยด้วย เพราะน่าจะหลายเดือนที่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องรออีกทีหนึ่งเมื่อไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความ อุตสาหะในการที่เขาเล่นช่วงนั้นน่ะหน่อยเนาะ ผมเองก็ไม่ได้เล่นนะครับช่วง Closed Beta เสียดายไหม อาจจะเสียดายนิดนึง แต่ว่าก็เข้าใจครับ เพราะคอมยังไม่ได้เปิดจริงอะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้เล่นหรอก Closed Beta ทุกเกมเลยครับ ช่วงทดสอบอะไม่ได้เล่นเลย Protect the Castle Gate โอเค เดี๋ยวนะ ขอให้ลงข้างล่าง เดี๋ยวนะ หมายถึงว่ายังไงเนี่ย เขาให้ทำอะไรอ่ะ หรือว่าเดี๋ยวจะมีคนมาตีหรือยังไง อ๋อ ใช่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 อ๋อ อย่างนี้เหรอ โอเค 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 เข้าใจละ โอ้ มีกี่เวฟเนี่ย โอเค แล้วเราต้องดันเขาไปไหมอ่ะ เดี๋ยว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 แป๊บนึง โอ้โห จะไปไหนเนี่ย นั่น โอเค กำลังจะถามเลยว่า น่าจะหลายเวฟหรือเปล่า ก็โอเคแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยสำหรับ quest นี้ เสียดายหลังๆผมไม่เห็นมี cutscene ที่เป็นแบบฉากพูดเหมือนช่วงแรกๆแล้วอะครับ ที่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ ช่วงนั้นผมว่า มันดูมีอะไรดีนะเกม แต่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบ ปากขยับขยับเฉยๆนะครับ ไม่มีการพากย์ละ ก็น่าเสียดายตรงนี้แหละ แต่ว่าโดยรวมตัวเกมก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับ โอเค ผมยัง ซื้อขายไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคงต้องทำ quest ก่อนแหละ น่าจะต้อง 65 ไปก่อนนะครับ เลเวลนะ ตอนนี้ก็กำลังปั่นอยู่ นี่เราเขาคุยกันอยู่นะ โอเค เรียบร้อย เอาขโมยเห็ดไปด้วย โอเค อ่ะ รับ quest จากใครก่อนดีอ่ะ เอาจากพระราชาก่อนละกันเนาะ ข้างบน โอเค เขาให้ทำอะไรเอ่ย จริงๆเล่นภาษาไทยนะ แต่หลังๆรู้สึกจะไม่แปลไทยแล้วนะ <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ อ่านได้ก็อ่านนะครับ อ่านไม่ได้ก็กดๆไปก่อนนะครับ หลักๆมันจะอยู่ตรง เนี่ย ตรงเนี้ยพอเรากด Q ขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาให้ทำอะไร นะครับ โอเค ตำแหน่งให้ไป Castle Wall ที่1 หรือ 2 นะครับ แล้วก็ให้ไปหา Vikings Helm ตัวเนี้ยนะครับ เป็นหมวกตัวเนี้ยมา 20 ใบ อ่ะ ไปกันเลย ไปครับ เราโดดรัวๆครับ ปึ๊บ น่าอยู่ข้างล่างเนาะ ใช่ โอเค ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งหนีไป <laughs> โอเค ไปครับ ไปกันต่อ ถึงแล้ว น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า มาดูก่อนนะ drop ไหม โอเค drop ใช่ครับ ตัวนี้ ใคร ขวดมานาหมดช่วงแรกๆอะนะครับ เพราะช่วงแรกจะ drop ขวดมานาใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวมันจะมีช่วงหลังๆเนี่ย มันจะ drop เป็นขวด เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยเป็นขวดเนี้ย เป็นขวดเนี้ยมานะครับ Pure Water เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะ เพิ่มค่า MP อย่างที่บอกคือผมก็ไม่เคยเล่นนะ ไม่แน่ใจว่าพอหลังๆมันจะเป็นแบบอื่นอีกหรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มแบบเก็บได้พวกเหมือนถ้วยไอติมป่ะ อ๋อลืมบอกนะ อย่างหนึ่งคือเปลี่ยนชุดแล้วด้วยนะของผม อันนี้เปลี่ยนคลาสมาเป็นคลาส3แล้วนะครับ อันนี้เป็น Crusader ละ Crusader จะเป็นชุดแบบนี้ นี่คือชุดที่เขาให้มา ก็เท่ดีครับ เท่ดี ใช้ดาบ ผมจะเล่นใช้ดาบนะ เห็นบางคนสายหอกก็น่าสนใจครับ เดี๋ยวขอเล่นสายนี้แล้วกันเนาะ ครบยังเอ่ย อ๋อครบละโอเค ไป ขอไปส่ง quest ก่อนแล้วกันนะ ไปโดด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  ผมรู้สึกว่าพอหลังจากเลเวล60แล้วอะเลเวลขึ้นยากเหมือนกันนะครับ พยายามทำ quest ตามที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือตรงเนี้ยด่านเนี้ยมันเป็นด่านที่เขาแนะนำว่า เหมาะสำหรับเลเวลประมาณสัก60ขึ้นไป นะครับ เพราะว่าเลเวลจะไม่ห่างกันเกินไป แต่ก็ถือว่าช้าครับช้า แล้วก็เวลาส่ง quest แต่ละทีเนี่ยมันไม่ได้แบบได้เยอะๆเหมือนเดิมแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูสังเกตหลอดตรงนี้นะ ถ้าเป็นแบบ ก่อนอันเนี้ยนะครับ ก่อนที่เลเวล60อะผมจะวิ่งแบบประมาณนี้เลย เดี๋ยวดูนะ นี่จะวิ่งนิดเดียว พืช <laughs> วิ่งน้อยจริง นิดเดียวเองครับ เฮ้ย หมวกนี้เอามาใส่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เท่อะ ใส่หมวกนี้แล้วเท่มากเลย หมวกไวกิ้งอะ โอเค รอเขา พูดคุยกันแป๊บหนึ่งนะ เสียดายเหมือนกันนะ จริงๆมันมีหลายๆอย่างที่ หลายๆจุดแล้วกัน ที่เอาไปทำคอนเทนต์ได้นะครับ ผมว่าเกมนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ มันจะมีบางจุดที่มันมีแบบเหมือนแบบ แอบเล่นยากนิดนึง มีความลับหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ละเมืองมีความแตกต่างกันนะ คอนเทนต์ไม่เหมือนกัน คือบางครั้งเราเดาไม่ถูกเหมือนกันนะ ก็ดีครับ จริงๆอยากจะทำเหมือนกัน แต่ พอจังหวะที่เล่นเนี่ยไม่ได้อัดคลิปไว้ นะครับ ก็คนนี้ผ่านมาแล้ว ก็แอบเสียดายนิดนึงอะ แป๊บหนึ่งขอเขาให้ทำอะไรเอ่ย ไม่ใช่ ตัวไหนวะ ไม่ใช่ เราจบแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูนี้หน่อย ยังนะ ยังนี่ ยังไม่จบเลย เมื่อกี้คุยเพลินด้วย อันไหนเอ่ย ก็งงเหมือนกันทำไมวาร์ปมาตรงนี้ สู้กันครับ งงเหมือนกัน ทำไมวาร์ปมาเนี่ย เขาให้ตีก็ไม่ใช่นะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยว ขอกลับไปดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่เห็นอ่ะ ขอโทษที ไป กลับไปก่อน โดดยาวๆครับ เอ้า ไม่ได้รับเหรอ เอ้า เออ สงสัยต้องกลับไปอ่านอีกทีนึงแล้วครับ เอ้า คืออะไรอ่ะ แล้วไงอ่ะ รับรางวัล งงมากครับ ตรงนี้เขาให้ทำอะไรนะเนี่ย ให้มาทำอะไรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมขอโทษดีนะ ขอกลับไปอ่านอีกทีนึง โอ้โห เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน ตอนแรกเข้าใจว่าไม่ได้รับมา เควส อ่ะ ไปครับ โอ้ ไปเสียเวลาหนึ่งรอบ เดี๋ยวขออ่านดีๆก่อนนะครับ รอบนี้ โอเค อ่ะ Move to the castle rear entrance แล้วผมกดต่อไป I'll send you to the castle rear entrance ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ อ่ะผมเลือกอันล่างดูนะ แป๊บแป๊บแป๊บ ขออ่านอีกที เมื่อกี้เหมือนรับ quest มาแล้วหรือเปล่า โอเค รับมาแล้วครับ โอเค โอเค เข้าใจละ อ่ะ ไป ต่อครับ อันนี้ขอให้ move ไปเลย มันจะเร็วขึ้น อ่ะ ไปครับ ไปจัดการตัวนี้ ไปหา เดี๋ยวนะ ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ ต้องไปอีก ใช่ไหม หน้าตานี้นะ ไม่ใช่เหรอ ไปอีกเหรอ ไปครับ ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ขอตีก่อน อ๋อ ตัวบนเหรอ หมวกน้ำตาลเหรอ เดี๋ยวนะ ขอไป ตรงนี้ก่อน โอเค ใช่ไหมเนี่ย 64 แล้วครับ คิดแนปเดี๋ยวนะ เอ ทำไงให้ถึงหลับเหรอ ผมเข้าใจผิดไหมอะ ทำไงวะ เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไรตรงนู้น ขอจิ้มหน่อย วอร์ม ไวกิ้ง ตัวนี้อะ Generous แต่เขาบอกมันถึงแล้วนะ 2 กับ 3 ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองไปที่ 3 หน่อย ก็ตัวเดียวกันนะ นี่ขอโทษที สรุป quest นี้เขาให้ทำอะไรเนี่ย Capture them ให้ถ่ายรูปเหรอ <laughs> หรืออะไรอ่ะ ตัวที่มันหลับอ่ะ นี่เหรอ ก็งงเหมือนกันอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ จริงเหรอ ไม่ใช่นะ อันนี้เขาให้ทำอะไรครับเนี่ย ผมเดินสำรวจก่อนนะ โอ้เดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อนละกันอันนี้ผมไม่แน่ใจเลย ว่ามันคืออะไร โอเค เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันเขาให้ทำอะไรบอกด้วยนะ คอมเมนต์มาบอกหน่อย นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ